วาสลีน เชื่อว่าแทบทุกบ้านในประเทศไทยต้องมีกระปุกนี้ติดเอาไว้เลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้ว นี่คือของสามัญประจำบ้านที่เราเชื่อใจกันมาตลอด ใช่เลยครับ ภาพจำของเราก็คือ เป็นของดี ราคาถูก หาซื้อง่ายมากๆ มีติดบ้านไว้อุ่นใจตลอด ทาได้ตั้งแต่ส้นเท้าแตกไปจนถึงริมฝีปากแห้งเลย เรียกว่าเป็นเหมือนเพื่อนแท้ของผิวที่ขาดไม่ได้จริง ๆ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าของดีสารพัดประโยชน์ชิ้นนี้เนี่ย เราอาจจะกำลังใช้กันแบบผิดๆมาตลอด โดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ แล้วความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆนี่แหละครับ ที่อาจจะเปลี่ยนเพื่อนแท้ให้กลายเป็นศัตรูทำร้ายผิวเราได้เลยนะ แล้วนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ คือแพทย์ผิวหนังก็ไปพบว่าผู้สูงอายุถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กำลังใช้วาสลีนแบบผิดๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ซึ่งอาจจะทำให้ปัญหาผิวที่มีอยู่แล้วเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมซะอีก เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆ กันครับ ในการสำรวจข้อมูลครั้งนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันใน สี่ ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างเวลาและปริมาณที่เราอาจจะมองข้ามไป ไปจนถึงความสำคัญของความสะอาดและสภาพผิว แล้วก็ภัยเงียบจากของปลอมที่น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลย และที่สำคัญที่สุด เราจะปิดท้ายกันด้วยกฎทอง ห้า ข้อที่จะเปลี่ยนการใช้วาสลีนไปตลอดกาลเลยครับ เอาละครับ เริ่มกันที่ข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกที่เจอกันบ่อยที่สุดเลย ก็คือเรื่องเวลาและปริมาณการใช้นี่แหละครับ ลองฟังเรื่องของป้าจันจากนครปฐมดูนะครับ ท่านก็หวังจะใช้วาสลีนเพื่อลดริ้วรอย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย โอ้โห ข้อนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ หลายคนทาวาสลีนตอนกลางวัน เพราะคิดว่า เออ มันจะช่วยปกป้องผิวจากแดดได้ แต่ความจริงคือ มันทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เนื้อวาสลีนที่มันใสๆมันๆวาวๆอยู่บนผิวของเราเนี่ย พอเจอแสงแดดปุ๊บ มันจะทำหน้าที่เหมือนแว่นขยายเลยครับ ที่ไปรวมแสงให้มันเข้มข้นขึ้น แล้วก็ยิงตรงมาที่ผิวเราแบบเต็มๆ และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนมากครับ มีงานวิจัยจากสมาคมแพทย์ผิวหนังของอเมริกาเลยนะ เขาพบว่าการทาวาสลีนแล้วออกไปเจอแดดเนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงให้ผิวไหม้แดดได้สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ แทนที่จะช่วยปกป้องกลายเป็นว่าไปทำร้ายผิวให้คล้ำเสียแล้วก็แก่เร็วขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นกฎเหล็กข้อแรกเลยก็คือวาสลีนต้องใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มาต่อกันที่ความผิดพลาดข้อที่สองนะ นั่นก็คือการทาในปริมาณที่หนาเกินไปครับ หลายคนจะคิดว่ายิ่งทาเยอะยิ่งดี เหมือนใส่น้ำปลาในส้มตำที่แบบต้องใส่เยอะๆ ถึงจะนัวอะไรแบบนั้น แต่สำหรับวาสลีนแล้วความคิดนี้ผิดถนัดเลยครับ แล้วปริมาณที่ต้องต้องจริง ๆ มันคือเท่าไหร่กันคำตอบก็คือแค่เท่าเม็ดถั่วเขียวเม็ดเดียวครับสำหรับทาทั่วทั้งใบหน้าเลย การทาหนาเกินไปเนี่ยมันจะไปอุดตันรูขุมขนทำให้ผิวหายใจไม่ออก และสิ่งสกปรกกับน้ำมันก็จะถูกขังอยู่ข้างใต้จนกลายเป็นสิวอุดตัน อย่างกรณีของป้าทองใบที่ท่านทานั้นหนาเลยนะ เพราะกลัวหน้าจะแห้ง สุดท้ายสิวเม็ดเล็ก ๆ ขึ้นเต็มหน้าเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ทาบางๆ แค่พอเคลือบผิวก็เพียงพอแล้วครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ สอง เลยครับ นี่คือจุดที่หลายๆ คนมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของความสะอาด แล้วก็เรื่องของสภาพผิว ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของวาสลีนเลยล่ะครับ
คือหลายคนทาวาสลีนก่อนนอน แล้วพอตื่นเช้ามาก็ไม่ล้างหน้าออก เพราะคิดว่ามันจะยิ่งช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไปตลอดทั้งวัน นี่เป็นความผิดพลาดอย่างแรงเลยครับ เพราะว่าตลอดทั้งคืนเนี่ยวาสลีนบนผิวเรามันผสมกับทั้งน้ำมัน ทั้งเหงื่อ และยังไปดักจับฝุ่นจากหมอนจากที่นอนอีก กลายเป็นชั้นของสิ่งสกปรกเลยครับ ถ้าเราไม่ล้างออกในตอนเช้า ก็เท่ากับว่าเราปล่อยให้สิ่งสกปรกพวกนี้อุดตันรูขุมขนไปตลอดทั้งวัน เหมือนเรื่องของลุงประเสริฐเลยครับ ที่หน้าหมองคล้ำแล้วก็เป็นสิวอักเสบ เพราะไม่เคยล้างวาสลีนออกในตอนเช้าเลย
แต่ก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือวาสลีนเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนคนแพ้อาหารทะเลนั่นแหละ ที่ต่อให้กุ้งจะอร่อยแค่ไหนก็กินไม่ได้อยู่ดี คนที่มีผิวมันหรือเป็นสิวง่าย ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้วาสลีนทาทั่วทั้งใบหน้าเลยครับ เพราะว่าวาสลีนซึ่งมีพื้นฐานเป็นน้ำมันเนี่ยมันจะยิ่งไปเพิ่มความมัน แล้วก็อุดตันรูขุมขนทำให้อาการสิวหนักขึ้นไปอีก แต่สำหรับคนผิวแห้งแล้วแล้วก็วาสลีนถือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาถึงประเด็นที่น่ากลัวแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะ นั่นก็คืออันตรายจากวาสลีนปลอมที่ระบาดหนักมากตามท้องตลาด ซึ่งผลเสียของมันเนี่ยร้ายแรงกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยครับ สิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับวาสลีนปลอมก็คือ มันไม่ได้ผลิตมาจากปิโตรเลียมเจลลี่ที่บริสุทธิ์นะสิครับ แต่ดันทำมาจากน้ำมันเกรดอุตสาหกรรมราคาถูกๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้ผ่านการกลั่นให้สะอาดทำให้มีสารเจือปน มีโลหะหนักปนเปื้อนอยู่เพียบเลย พอเอามาใช้กับผิวโดยตรงนะ อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ ผิวอักเสบรุนแรง และในระยะยาวอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยนะครับ น่ากลัวมาก
แล้วทีนี้เราจะแยกของแท้กับของปลอมออกจากกันได้ยังไง อ่ะ ตารางนี้สรุปจุดสังเกตสำคัญไว้ให้แล้วครับ ของแท้เนี่ยนะ ต้องมีสีใส ไม่มีกลิ่น เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ส่วนของปลอมสังเกตเลย มันจะสีขุ่นๆ ออกเหลืองๆ มีกลิ่นแปลกๆ เนื้อจะหยาบๆ เหมือนมีเม็ดเล็กๆ ปนอยู่ และที่สำคัญคือราคาจะถูกจนน่าตกใจ ซึ่งนี่แหละครับควรจะเป็นสัญญาณเตือนภัยแรกเลย
และนี่ก็คือวิธีทดสอบง่ายๆ ที่ทำได้เองที่บ้านเลยครับ แค่ลองตักวาสลีนมานิดหน่อย แล้วก็ถูบนฝ่ามือดู ถ้าเป็นของแท้นะ มันจะละลายเป็นเนื้อเดียว เนียนไปกับผิวอย่างรวดเร็วเลย แต่ถ้าเป็นของปลอมปุ๊บ เนื้อจะแห้งๆ แข็งๆ ละลายยาก แล้วจะรู้สึกสากๆ เหมือนมีเม็ดทรายเล็กๆ ปนอยู่ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยครับ ลองไปทำกันดูได้ เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้ถึงข้อผิดพลาดและก็อันตรายต่างๆ กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของทางออกกันบ้าง เรามาสรุปทุกอย่างให้เป็นกฎทอง ห้า ข้อที่จะทำให้เราใช้วาสลีนได้อย่างมือโปร ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลดีที่สุดกันแล้วครับ
นี่คือหัวใจสำคัญที่สรุปมาให้ทั้งหมดเลยครับ หนึ่ง. ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะ สอง. ใช้ในปริมาณแค่เม็ดถั่วเขียวก็พอ สาม. ตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าให้สะอาดหมดจด สี่. ต้องรู้จักสภาพผิวของตัวเองก่อนว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ และ ห้า. ข้อนี้สำคัญสุดๆ คือต้องซื้อจากร้านค้าที่ไว้ใจได้เท่านั้น แค่ทำตาม ห้า ข้อนี้ก็จะดึงประโยชน์ของวาสลีนออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ
และนี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริงเลยครับ กลับมาที่เรื่องของป้าจันจากนครปฐมที่เราเล่าให้ฟังกันตอนต้น หลังจากที่ป้าจันเปลี่ยนมาใช้วาสลีนตามกฎทอง ห้า ข้อนี้เท่านั้นแหละครับ ปัญหาผิวต่างๆ หายไปหมดเลย สิวที่เคยขึ้นก็ยุบ หน้าไม่มันเยิ้ม แถมยังดูสดใสอ่อนกว่าวัยจนลูกสาวทักเลยนะ นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแค่เราปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ให้มันถูกต้อง ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
ถึงตรงนี้แล้วลองสำรวจตัวเองกันดูนะครับว่าเคยทำผิดพลาดข้อไหนกันไปบ้างหรือเปล่า การรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเนี่ยคือกุญแจสำคัญสู่ผิวสุขภาพดีเลยครับ และถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่เรารัก โดยเฉพาะผู้ใหญ่ในบ้านที่อาจจะยังใช้ด้วยความเชื่อแบบเดิมๆอยู่ เพราะการส่งต่อความรู้ที่ถูกต้องนี่แหละครับ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กันได้
คุณไม่จำเป็นต้องซื้อครีมบำรุงราคาแพงเลย แค่ทาวาสลีนหนึ่งหยดก่อนนอน ก็ช่วยลดกระและรอยดำได้แล้วครับ
สวัสดีครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อายุเข้าเลข หก เลข เจ็ด ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำที่ดูชัดขึ้น หรือว่าผิวที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแห้งกว่าเมื่อก่อนจังเลย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ ครับเป็นไปตามวัยของเราเลย แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถดูแลเขาได้นะ ให้ผิวกลับมาดูสดใสชุ่มชื้นขึ้นได้ด้วยวิธีง่าย ๆ ที่เราทำเองได้ที่บ้านเลยครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ถ้าไม่รบกวนเกินไป ผมอยากชวนลองพิมพ์อายุ แล้วก็ปัญหาผิวที่กำลังกังวลใจอยู่ตอนนี้ ลงในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ผมทำเนื้อหาครั้งต่อไปได้ตรงกับความต้องการของทุกท่านมากขึ้นครับ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาแนวๆนี้ที่เน้นการดูแลผิวสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ อย่าลืมกดติดตามช่องของดรปรเมศวร์ ฒนกิจพัฒน์เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่ต้นตอเลยว่าทำไมผิวเราถึงเปลี่ยนไปเมื่ออายุมากขึ้น และเจ้าวาสลีนเนี่ยมันจะมาเป็นพระเอกช่วยเราได้ยังไง จากนั้นผมมี สาม สูตรอ่อนโยนมาฝาก พร้อมกับอีก หนึ่ง สูตรพิเศษที่ต้องระวังกันนิดหนึ่ง แล้วตอนท้ายก็จะสรุปให้ฟังง่ายๆอีกทีครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การเข้าใจว่าทำไมผิวของเราถึงเปลี่ยนไป ผมว่าเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าเราเข้าใจสาเหตุเราก็จะดูแลได้ตรงจุดครับ
เคยสังเกตไหมครับ ทำไมบางท่านอื้อหืออายุจะ เก้าสิบ แล้ว แต่ผิวยังดูเปล่งปลั่งสดใสอยู่เลย ความลับมันไม่ได้อยู่ที่ครีมกระปุกแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนเสมอไปนะครับ แต่มันอยู่ที่ความเข้าใจในผิวของตัวเอง และการดูแลแบบง่าย ๆ นี่แหละ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอครับ พอเราอายุมากขึ้นนะครับ โรงงานผลิตคอลลาเจนใต้ผิวของเราเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำงานช้าลง ผิวที่เคยเต่งตึงก็เลยบางลงนิดนึง แล้วก็ระบบจัดการเม็ดสี เหมือนพนักงานทำความสะอาดเม็ดสีนะครับเขาก็ทำงานช้าลงเหมือนกันทำให้เม็ดสีมันไปกระจุกตัวกันเกิดเป็นจุดด่างดำได้ง่ายขึ้น ไม่พอแค่นั้นนะครับ ฮอร์โมนที่เคยช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้น ก็ลดน้อยถอยลงไปอีก ผลก็คือผิวจะแห้งง่ายขึ้น แล้วก็อ่อนแอต่อแสงแดดมากขึ้นนั่นเองครับ พอผิวเรามันกักเก็บความชุ่มชื้นได้ไม่ดีเหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หาตัวช่วยมันล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ ไม่ให้มันหนีไปไหน และนี่แหละครับคือหน้าที่หลักของวาสลีนเลย
ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกคุณสมบัติของวาสลีนว่า occlusive ครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจกับศัพท์ยากๆนะครับ พูดง่ายๆเลย มันก็คือการทำหน้าที่เหมือนแผ่นฟิล์มใสๆที่มาเคลือบผิวเราเอาไว้ ไม่ได้เติมน้ำเข้าไปนะ แต่เป็นการกั้นไม่ให้น้ำที่มีอยู่แล้วในผิวระเหยออกไป ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับผิวผู้สูงวัยที่มักจะแห้งง่ายครับ
ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ มอยเจอไรเซอร์ทั่วไปเนี่ยเหมือนเราเทน้ำลงไปในแก้ว ส่วนวาสลีนคือฝาปิดแก้วครับ ถ้าเราเทน้ำลงไปเฉยๆ น้ำก็ระเหยได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทามอยเจอไรเซอร์แล้วทาวาสลีนทับ มันก็เหมือนเราเทน้ำแล้วเอาฝามาปิด น้ำก็จะยังคงอยู่ ผิวก็จะชุ่มชื้นได้นานขึ้น แถมยังช่วยให้ครีมบำรุงตัวอื่นๆ ที่เราทาไปก่อนหน้าทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะ เอาล่ะ ทฤษฎีพอแล้วมาถึงภาคปฏิบัติที่ทุกคนรอกันแล้วครับ ผมเตรียมมาให้ สาม สูตรที่บอกเลยว่าทำง่าย ปลอดภัย อ่อนโยน และก็เหมาะกับปัญหาผิวที่ต่างกันด้วยครับ
มาเริ่มกันที่สูตรแรกเลย สูตรนี้เป็นคู่หูในตำนานเลยก็ว่าได้ วาสลีนกับวิตามินอ ี ตัววิตามิน อี เนี่ยเขาเก่งเรื่องการต่อสู้กับพวกมลภาวะ ช่วยฟื้นฟูผิวที่ดูเหนื่อยล้า แล้วพอเราเอามาใช้คู่กับวาสลีน ก็เหมือนกับเราส่งทหารเอกเข้าไปบำรุงผิว แล้วก็มีวาสลีนคอยเป็นเกราะป้องกัน ล็อกคุณประโยชน์เอาไว้ให้ทำงานได้เต็มที่ตลอดคืนเลยครับ
วิธีทำก็ง่ายมากๆครับ ไปหาซื้อวิตามิน อี แบบแคปซูลมา เจาะสัก สองถึงสาม เม็ด แล้วก็บีบน้ำมันข้างในออกมาผสมกับวาสลีนปริมาณเล็กน้อย คนๆให้มันเข้ากันดี เคล็ดลับคือให้ทาตอนที่ผิวเรายังหมาดๆอยู่นะครับ หลังล้างหน้าซับเบาๆ แล้วทานวดลงไปเลย จะช่วยให้มันซึมได้ดีขึ้น แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นได้ดีที่สุดครับ
ต่อไปสำหรับใครที่รู้สึกว่าผิวแห้งมาก แห้งจนบางทีเป็นขุยๆเลย ต้องลองสูตรนี้ครับ วาสลีนกับน้ำผึ้ง คือน้ำผึ้งเนี่ยเขาเป็นสุดยอดตัวดึงน้ำจากอากาศเข้ามาที่ผิวเลยครับ พอมาเจอกับวาสลีนที่คอยล็อกไม่ให้น้ำหนี โอ้โห มันก็เหมือนเราได้ทั้งเติมน้ำและสร้างกรอบป้องกันไปในคราวเดียวกันเลยครับ
สูตรนี้เราจะใช้เป็นมาสก์นะครับ ใช้วาสลีนสัก สอง ส่วน ต่อน้ำผึ้งหนึ่งส่วน คนให้เข้ากันดีเลยนะ แล้วก็ทาบางๆทั่วใบหน้า ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำสักสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอครับ โดยเฉพาะวันที่รู้สึกว่าผิวดูโทรมๆนะ ลองทำดู จะรู้สึกเลยว่าผิวมันนุ่มฟูขึ้นมาทันทีครับ ทีนี้ถ้าปัญหาคือผิวดูหมองๆคล้ำๆ จับแล้วรู้สึกว่ามันไม่เรียบเนียน นั่นเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะต้องช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าๆออกไปบ้างครับ แต่ผิวผู้ใหญ่แบบเราเนี่ยจะไปขัดแรงๆไม่ได้เลยนะ ต้องอ่อนโยนที่สุด ข้าวโอ๊ตบดละเอียดละเอียดนี่แหละครับ คือคำตอบที่ปลอดภัยและดีมากๆเลย ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าต้องบดข้าวโอ๊ตให้ละเอียดละเอียดเหมือนแป้งเลยนะ ไม่งั้นจะบาดผิวได้ จากนั้นก็ผสมวาสลีนสองส่วนกับผงข้าวโอ๊ตหนึ่งส่วน ตอนใช้ให้นวดบนผิวที่เปียก และต้องนวดแบบเบาๆมือที่สุดเลยนะครับ สักนาทีเดียวพอ แล้วพอกทิ้งไว้อีกสัก ห้า นาที ค่อยล้างออกทำแค่อาทิตย์ละครั้งหรือ สอง ครั้งก็พอแล้วครับ ไม่ต้องทำบ่อยนะ โอเคครับ มาถึงสูตรสุดท้ายแล้ว สูตรนี้ผมต้องขออนุญาตพูดด้วยความจริงจังนิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นสูตรที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลย คือมันมีประโยชน์นะ แต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจจะเกิดผลเสียได้ง่ายมากๆครับ ผมขอย้ำหลักการสำคัญที่สุดของช่องเราเสมอนะครับว่า ความปลอดภัยต้องมาก่อนผลลัพธ์เสมอ ยิ่งเป็นผิวของผู้ใหญ่แบบเราๆที่บอบบางกว่าสมัยหนุ่มสาวด้วยแล้ว ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ การจะเอาส่วนผสมที่มีกรดอย่างมะนาวมาใช้เนี่ยต้องเข้าใจให้ถ่องแท้จริง ๆ ครับ ตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะครับสำคัญมาก ให้ใช้วาสลีนหนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำมะนาวแค่หยดเดียวเท่านั้นนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ แค่หยดเดียวจริง ๆ แล้วให้เอาไปแต้มเฉพาะจุดที่เป็นจุดด่างดำเท่านั้น ห้าม ห้ามทาทั่วหน้าเด็ดขาด และต้องใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นด้วยนะครับ ทำไมผมถึงต้องย้ำขนาดนั้นก็เพราะว่า หนึ่ง. มะนาวเป็นกรดสูงมาก อาจจะทำให้ผิวระคายเคือง แสบแดงได้ สอง. และนี่คือข้อที่สำคัญที่สุด มันทำให้ผิวของเราไวต่อแสงแดดแบบสุดๆ เลยครับ หมายความว่าถ้าเราทาไปแล้ว แล้ววันรุ่งขึ้นไปโดนแดด จุดด่างดำอาจจะเข้มกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือแห้งมากๆ ผมไม่แนะนำสูตรนี้เลยนะครับ แล้วถ้าลองใช้แล้วรู้สึกยิบยิบแสบๆ หรือคัน ให้รีบล้างออกทันทีเลยนะครับ อย่าฝืน เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุปทุกอย่างให้ฟังอีกครั้ง ให้เป็นเคล็ดลับที่จำง่ายๆ แล้วก็นำไปปรับใช้กันได้สะดวกๆนะครับ ตารางนี้ผมว่าสรุปไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสะดวกถ่ายรูปหน้าจอนี้เก็บไว้ดูได้เลย จะได้ไม่ลืมว่าสูตรไหน ใช้อะไร เท่าไหร่ทำบ่อยแค่ไหน และเหมาะกับปัญหาผิวแบบไหน หัวใจสำคัญคือการเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวของเราในตอนนั้นๆนะครับ ก่อนจะจากกันผมขอฝากเรื่องสำคัญไว้นะครับ หนึ่ง. คือการดูแลผิวเนี่ยต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรือ สอง เดือนกว่าจะเห็นผล สอง. คือก่อนจะใช้ส่วนผสมใหม่อะไรก็ตามให้ลองทดสอบที่ท้องแขนดูก่อน และ สาม. ข้อนี้สำคัญที่สุดคือต้องคอยสังเกตจุดด่างดำหรือไฝบนตัวเราครับ ถ้าพบว่าจุดไหนมันโตเร็วจนผิดปกติ สีเปลี่ยนไปเข้มขึ้นหรือมีหลายสีในจุดเดียว ขอบมันดูไม่เรียบ หรือมีอาการคัน เจ็บหรือมีเลือดออก สัญญาณเหล่านี้ไม่ต้องรอนะครับ ให้รีบไปพบคุณหมอเพื่อตรวจทันทีเลยนะครับ
ในมุมมองของผมนะครับ ผิวในวัย หกสิบ บวกเนี่ยไม่ได้ต้องการของแพงๆอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือความอ่อนโยน ความเข้าใจแล้วก็ความสม่ำเสมอครับ การที่เราดูแลผิวมันไม่ใช่การพยายามจะย้อนวัยให้กลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ แต่มันคือการมอบความรักความเมตตากับตัวเอง ในทุกๆ ช่วงของชีวิตครับ ถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องดรปรเมศวร์ ฒนกิจพัฒน์เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้รับเคล็ดลับดีๆ